เบิกทรัพย์ครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาใกล้วันแล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าป้าพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน สวัสดีทางเอฟซี ทางช่องโอปอพารวย
วันนี้ปิดร้านเร็วอ่ะ เบิกทรัพย์
ปิดตัวเนาะ สิไปหาซื้อเลขแหม
เออ
ฝันคักคัก ว่าสิบ่ซื้ออดได้บ่น้อ ว่าซั่น ไปทื่นตัวละพันคูณพันมื้อนี้ มื้อวานนี้เป็นฮ่ำฮีฮ่ำฮ้อน เป็นบุญปู่พ่องโตทางขึ้นภูไฟลมนะคะ
ครับ
ไปทำบุญมา บาดนี้ปู่ก็เลยบอกบุญว่าสิเฮ็ดน้ำตก ยังอยู่ช่องเดียวว่าซั่น 150,000 ว่าซั่น เบิกทรัพย์เป็นเจ้าภาพแน่ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะปู่ เลขคือบ่ถืก ก็เลยย่างเข้าไปในโบสถ์เพิ่น ไปขอปู่พญานาค แล้วก็ขอปู่เทพโลกอุดร แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่หั่นเนาะค่ะ สาธุเด้อว่าซั่น ถ้าเกิดว่าสิมีบุญมาสร้างน้ำตกให้ปู่ สิเฮ็ดต้นเงินมา ตอนนี้บ่ทันมีปัจจัย ต้องขอถืกเลขก่อนเด้อว่าซั่น สิออกตัวใดให้นำไปบอกว่าซั่น ก็เลยหลับตาลงจั่งซี้ล่ะ เห็นเลข 16 กับ 14 ลอยมาใส่กัน ว่าซั่น ก็คิดว่า 16 สิมา ซุ่มชิงดอนๆ อยู่เมื่อวาน ก็เลยอธิษฐานว่า คันตัวใดสิออกนำไปบอกอยู่บ้านพุ้นเด้อว่าซั่น มาอีหลี มื้อคืนมา นอนน่ะฝันจั่งใด ฝันว่าไปขับรถเก๋ง โอปอนั่งทางหลัง เบิกทรัพย์นั่งเป็นคนขับเลยเด้ กำลังสิเดินหน้า แต่ว่าโอปอเพิ่นใส่เกียร์ถอยหลัง เพิ่นทางหลังก็ขับได้บ่ว่าซั่น รถถอยหลังเดินๆๆๆ บาดนี้ เขาเจ้าแนมหุ่มมองว่าซั่น ว่ารถอีหยังคือถอยหลังว่าซั่น บ้า ผัวข่อยคือขับถอยหลังได้ คือเก่งแท้ เขาสิบ่งึดบ่หัวขวัญเฮาบ่ แล้วว่าเจ้าคือถอยหลังเท้า มันคือบ่ไปทางหน้าว่าซั่น ขับแม่มันถอยหลังนี่แหละ เพิ่นว่าในฝันหั้นน่ะ ถอยหลังเลยว่าซั่น เอ้ย ข้อยสิขับทางหน้า เจ้าก็ขับถอยหลังเนาะ เลยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้รถอะถอยหลังก็เลยสะเดิดตื่น มาคิดไปคิดมา เป็นนำเจ้าของไปขอไว้อยู่ภูไฟลมบ่ว่าซั่น ออกคักๆ งวดนี้ ท้ายมัน 078 ตอนแรกเฮาปล่อย 149 มาแต่ไส งูเข้าบ้าน บ่ฝันบ่หยัง งูเข้าบ้านสี่เทื่อห้าเทื่อ ล่าสุดงูจงอางตัวเท่าแขนเพีย อยู่ใต้ไม้อัดเนาะค่ะ มันละหมุนลุยๆ อยู่เป็นตาย้านคือหยังนี่ เบิกทรัพย์ก็เลยว่า โอ้ย อย่ากัดกันเด้อ ไปดีๆ ว่าซั่น เลยแง้มไม้ขึ้นแล้วแล่นจวดออกไป ถ่ายได้ทันแป๊บเดียว ตัวบักใหญ่ บาดนี้ก็งูน้อย งูเล็ก งูเห่าแน่ เข้าบ้านดูดู ลางเทื่อก็มาอยู่ อัน พยายามจะเข้าบ้าน ทะเบียนบ้าน 149 แต่เก่ามันสิมา 146 มันสิออก 46 มันสิปีนหัวนะ แต่เก่า 49 กับ 46 มันบ่เคยออก เบิกทรัพย์ก็มัก 14 ไปจั่งซั้น บัดทีนี้ไปทำบุญมา เซามักเด้14บัดนี้ เซามัก16เซามัก14แต่ว่า16ก็เอาไว้นี่เด้อ แต่ว่าไปมักตัวใด เบิกทรัพย์ไปมัก078รถมันถอยหลังเพราะว่าเฮาอธิษฐานแล้วเฮาก็มาฝันอย่าตั๋วผู้ขาเด้อเทวดาก็ได้ คันตั๋วหมู่เจ้าบาปแท้เด้มาเข้าฝันข่อยนี่มันจังว่าไปอธิษฐานว่าสิสร้างวัด ต่อไปปู่สิให้สร้างวัดเด้อค่ะพี่น้อง เบิกทรัพย์ก็เลยว่าลองเบิ่งกันนะหาโชคหาหมานเนาะค่ะ ก็โทรมาถามกันได้เด้อพี่น้อง ตีความฝันซอยแหน่ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้
งูเข้าบ้านกี่รอบเบิกทรัพย์
ว่ายสี่รอบเนาะตอนเฮามาก็เข้าอีก้แหม
โอ
แต่ว่าเบิกทรัพย์น่ะว่า บ่มักปานใดเพราะว่ามามักตัวล่าสุด ตัวฝันล่าสุดนี่ เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนให้ FC ตีซอยเนาะ 0928618214 มักก็มักรถเก๋งนี่ล่ะ
ครับผม
ไปเฮ็ดบุญหมู่บ้านกลางคืนฝัน
อืม
คันสิว่าความบังเอิญก็สิบังเอิญโพดนำไปเข้าฝันไปบอกเลยว่าเลขสิออกตัวใดว่าซั่น เบิกทรัพย์เลยไปจับ078พันคูณพันถ้าคืนนี้เสี่ยงแล้วฝันดี สิไปเอาตัวละหมื่นได้บาทนี่ สิเอาเงินได้หลายแสนเลยเพราะว่าจะเป็นเจ้าภาพสร้างคันถือสิเฮ็ดต้นเงินไปหลวงปู่ทองโตเด้อค่ะสิไปบวงสรวงถวายต้นเงิน FC ท่านใดอยากทำบุญนำกะอธิษฐานจิตว่าให้มันออก078 3ตัวตรงๆได้แคนๆมันจังได้สร้างแล้วไว้เนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งไปบัดนี้
อืม
078
ครับ
เห็นบ่ มักแห้งเลยเด้ เม็ดเดียวหางเดียว7887ขวัญใจผู้เฒ่าเลย แต่ว่าคันผู้งบน้อยเด้บัดนี้ผู้งบน้อย
อืม
เดี๋ยวคัดให้ก่อนผู้ลางคนว่าโอ้ย ซื้อตัวใดน้อว่าซั่นผู้มักเม็ดเดียวเนาะงบน้อย สามตัวก็สิบ่ซื้อได้อยู่บ่078 5 บาท 10 บาทเนาะ
แล้ว16ยังเอาอยู่ไหม
16 ก็
19 19อ่ะ19 หรือ 16นะ
เอาอยู่แต่ว่าหันสิซื้อบ่หนักนี่19 16ไปนั่งแล้วก็ตรงทะเบียนบ้านนี่เด้ ชุดเต็มมันอยู่นี่คันผู้ใดมักนี่เด้เบิกทรัพย์คัดออกมานี่เด้
อืม ไหนดูชุดเต็ม
นี่14 16แล้วก็78นี่มี3หางนี่เด้ แต่ว่าหันเบิกทรัพย์ไปวงอยู่ที่
19อ่ะ
78ตัวกันมันบ่
อืม
กันปีนบ่
ครับ
นี่มันสิมีซ้ำนี่สองตัวที่ตัดมานี่
ให้ดูหน่อยขอดูอีกรอบหนึ่ง
นี่มีซ้ำนี่ มี4คู่14 16 19แล้วก็78 2ตัวมักเด้นี่พี่น้องกันผู้ใดบ่มักตัดเอาใน078เด้อค่ะเด้อ
ครับ
บางคนอาจจะมัก07 08 78อันนี้คือเบิกทรัพย์สอบส่วนตัวบัดนี้สิคัดเด้คัดขวัญใจผู้เฒ่าเด้บัดนี้
ครับ
สาธุออกตัวนี้ให้รวย ทั่วประเทศในเด้อผู้ใดศรัทธาอยากสร้างบุญบารมีกะ ให้ออก78 3ตัวบนให้ออก078ให้รวยเบิดประเทศให้ได้เฮ็ดต้นเงินเด้อพี่น้องเด้อให้ได้เฮ็ดต้นเงินไปร่วมกันเด้อกะถือกะ
ครับผม ที่ไหนจะไปที่ไหนครับ
วัดหลวงปู่ทองโต อันทางขึ้นภูไฟล่มนั่นนะ
โอ้วัดถ้ำน้ำตาด
วัดถ้ำน้ำตาด ยังก็ซื้อเต็มเพิ่นสุพรรณกัลยา
สุพรรณกัลยา ทางขึ้น
จ้ะ
ภูฝอยลม
เบิกทรัพย์กัถนัดเอื้นแต่ปู่ทองโตทางขึ้น
โอ้ท่านกำลังสร้างเหรอครับ
บูเพิ่นสร้างพระพุทธรูปใหญ่หาพระองค์แล้วก็ข้างล่างสร้างเจดีย์5ชั้น
คนไปได้โชคเยอะไหมเบิกทรัพย์ที่นั่นน่ะ
เขาถือกันเป็นแสนสองแสนใหญ่อันนึงถือเป็นล้านพุ่นนะเพิ่นไปที่ฐานจิตแบบเบิกทรัพย์นี่ละว่าสิสร้างถือแล้วสิมาถวายบางคนก็บ่ได้ขอแต่เลขเด้
เออ
เขาขอว่าปีนี้ขอให้ ขายเพิ่นขายอันเฮ็ดอันคล้ายๆอัน ธุรกิจน่ะนะ
ครับ
เพิ่นได้ตามเป้าเพิ่นขอบ้านหลังนึงเพิ่นก็ได้หลังนึงอยู่เนี่ย
โอ
ได้บ้านหลัง4 ล้าน
้ ครับ
แล้วก็ เพิ่นก็เลยไปม่นปู่น่ะมาขึ้นบ้านใหม
ค่รับ
ปีเดียว
ปู่อะไรครับปู่อะไร
ได้บ้านปู่ท่องโตเพิ่นสิไป
เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
บนเอาอยู่เทิงภูผู้ใดดวงบ่ดีดวงตกก็ไปเสริมดวงนำเพิ่นอาบน้ำมนต์เนาะค่ะเพิ่นก็สิมีวิธีเฮ็ดของเพิ่นดอกเป็นขวัญกำลังใจ
ครับผม ครับ เบิกทรัพย์เคยไป
เอาแต่กี้เบิกทรัพย์ก็ไปอาบน้ำมนต์แล้วก็ไปอีหยังก็เฮ้อ อันเฮ็ดอัน
จำศีล
ไม่จำศีลน่ะไปจำศีล10วันแล้วก็ไปทำไอ้พระธาตุน่ะนะแก้กรรมนะ
อืม
เป็นครูบาอาจารย์นี่ล่ะค่ะ
แล้วดีขึ้นไหมเบิกทรัพย์ทีนี้
เอาก็รวยเท่าซุมื้อนี่แหละ
โอ
จากทุกๆอย่างยากแต่กี้นั่นน่ะ
้ โอ้
ปู่เพิ่นว่าจำศีลสิโยมเพิ่นว่า8วันก็ดีขึ้นหรอกแต่กี้เบิดบ่มีข้าวสิกิน
เออ
ทุกข์ยากหลายหาข้าวสิกินก็บ่มี
ครับ
ล้มละลายเฮ็ดธุรกิจแล้วล้มละลาย
ครับผม
บัดนี้ก็เลยไปจำศีลเกิน8มื้อซั้นแหล้ว10มื้อ ไปกับน้องสาว กับลูกสาว บัดนี้ มันสิรวยจั่งใดน้อซั้นเหมือนแบบว่าเป็นขวัญกำลังใจให้เราเนาะ
ครับ
ก็เป็นความเชื่อ พอลงมาก็มีปาฏิหาริย์หลายอย่าง
อืม
ค่ะ โทรถามเบิกทรัพย์ก็ได้คันจั่งใดก็ add LINE เอาเด้อ
หรือว่าใครอยากไปก็จับ
จับ GPS ไปก็ได้
ไปนะครับจะใช่วัดถ้ำน้ำตาดสุพรรณกัลยา
แต่ถ้าถูกนะถ้าถูกตัวนี้นะ ขอต้นเงินนะคะ ร่วมกันสร้างวัดเนาะค่ะ เบิกทรัพย์จะไปสร้างวัด ขอให้เป็นบุญเป็นบารมีถือแล้วก็เฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะ เพราะว่าไปขอเพิ่นน่ะเพิ่นนำมาบอก อันนี้ก็บ่แม่นเลขว่าอยากเว้าอยากหยังเด้ เพิ่นนำมาบอกว่าขี่รถเก๋งถอยหลังฝัน คันท้ายรถเก๋งมันก็078คันถือก็สิไปเฮ็ดตามสัจจะคือสิตั้งโต๊ะบวงสรวงเนาะค่ะ บวงสรวงเทพเทวาเปิดโชค เปิดลาภเปิดดวงชะตา โดยให้ครูบาอาจารย์เพิ่นสิเปิดดวงให้ เอาคันถือกอย่าลืมสัจจะเด้อพี่น้อง
อ้าว อันนี้คืองบน้อยใช่ไหม
งบน้อยจะไปสร้างวัด
โอ้งบน้อยชุดสร้างวัด
เอาไปสร้างวัดพี่น้อง
อืม
ถือกแล้วก็เอาไปสร้างวัด แบ่งเก็บ แบ่งกิน แบ่งทาน ถือกละเสยงวดหน้ามันบ่ถือก
ครับ
เพราะว่าเราบ่ได้แบ่งทำบุญเด้
อืม
ต้องทำบุญนำ
อันนี้คือ งบน้อยนะครับเอาเดี๋ยวขอดูชุดเต็มขอดูชุดเต็มครับทีนี้
งบน้อยต่อยหนักหนัก ค่ะ อันนี้งบน้อยต่อยหนักหนัก
ครับผม
ว่าสิบ่เว้าสู่ไผฟังเดะนี่
อืม
ก็คิดว่าเจ้าของสิไปสร้างแล้วบ่น้อตั้งว่า150,000ก็เลยอยากบอกบุญเนาะเพื่อมันถูก
อันนี้เป็นชุดเต็มเนาะ
อันนี้ชุดเต็มนะคะ149แล้วก็078 2ตัว14 16 19 78แคนแคน
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เห็นไหมล่ะ
ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะครับ FC ครับผมดูเพื่อความบันเทิงนะ
เห็นไหม เอาใกล้ๆสักหน่อยเห็นไหม
ครับเห็นชัดเจนครับผม
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเดี๋ยวบ่เห็นเพิ่นว่าซูมใกล้ๆนั่น
ชัดเจนนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องปลอมเยอะนะครับ
ค่ะ
FC ครับผมต้องใช้วิจารณญาณดูนะครับ ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางครับ
ค่ะ